เพื่อนที่รู้จักกันอ่ะมันเป็นแบบ มันมีตรงนี้นะใต้ตานะแบบ เยอะมันมาเอาไปใช้
อ๋อ
แล้วก็แบบ อุ้ย
ตอน
มันหายไปเลยอ่ะตรงเนี้ยมันหายใต้ตามันหายไปเลย
ตอน แต่ตอน นี้มองดูนี่แบบขนาดใกล้ขนาดนี้อ่ะ
เออ
ยังไม่ได้ยังมีริ้วรอยอะไรเลยเนาะ
ใช่ใช่ใช่ก็ใช้ตัวนี้แหละแล้วก็ไปบ้านมันอ่ะนะไปบ้านเพื่อนที่มันเอาไปใช้อ่ะมันก็บอกอุ้ยของเขาดีจริงมันบอกอย่างนี้เออ
หรอ อ๋ออันนี้ครีมอะไรอะคะ
ไอ้วิบวับของนิสิต
เหรอ
นี่ทาให้ดูนะแบบนี่แหละก็ทาไป
อ๋อ
ทาให้ดูเลยเนี่ยก็ทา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 เข้าไป
ใช้มานานยังคะ
ก็ใช้มาสักพักหนึ่งแล้ว
อ๋อเหรอ
เนี่ยใต้ตาเนี่ยเห็นไหม
เออแต่ก็ดูไม่ค่อยมีริ้วรอยอะไรเท่าไหร่เลยเนาะ
ไม่มีไม่มีก็คือของเขาดีจริงไงเออเพื่อนที่เอาไปใช้มันก็บอก
อ๋ออ๋อเพื่อนแนะนำมา
ไม่ไม่เราเนี่ยแนะนำเพื่อนเพื่อนมันเห็นเราใช้ดี
อ๋อเราแนะนำเพื่อน อ๋อ
อืม
อ่ะแล้วเสียงตอบรับจากเพื่อนเป็นไงบ้าง
ดีเลยเนี่ยชอบมากวันนั้นไปเยี่ยมที่บ้านก็บอกว่า
โอ้ขอดูใกล้ๆหน่อย
เนี่ย อืม
อ๋อจะจำไว้เดี๋ยวเพื่อนจะไปซื้อใช้บ้าง
นี่นะ นี่นี่นะ
ต้องลองต้องลองเนาะเอออันนี้ขึ้นอันนี้ตอนโทษนะตอนนี้อายุเท่าไหร่แล้วคะเนี่ย
อืม ก็40บวกแล้ว
เหรอเออแต่ก็หน้ากันหนูว่าโอเคอยู่นะเนี่ย
อืม เนี่ยแหละก็ทานี่แหละ
คือทาเข้าไปปุ๊บมันก็ดูซึมไปเลย
ใช่ใช่ใช้อันนี้มาเนี่ย
เนาะ อ๋อ
หน้ามันแบบ
อ๋ออ๋ออ๋อ
ตึงๆเลย ตึงแบบนี้เลยเนี่ยตรงนี้ก็หายไปเลย
โอเค ค่ะ
อืมอืม
เออหาซื้อได้ทั่วไปไหม
ก็ซื้อได้ที่เพจเขาเลยอ่ะ
อ๋อค่ะอ๋อเดี๋ยวต้องไปตามแล้วอย่างนี้
อืม